บุกโกดังรถมือสองหมดสัญญาเช่าปี 2569 นี้มีอะไรใหม่บ้างไปดูกันค่ะ ข้างหลังนี้นะคะเป็นกระบะตอนเดียวนะ มีทั้ง Toyota Revo ที่เป็นด้านหลังเป็นฟู้ดทรัคแบบนี้เนาะแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นตัว Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 1.9 ปี 20 เนาะพร้อม Carry Boy แบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะ ราคาโปรโมชั่นดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับตัวนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 249,000 บาทเท่านั้นเอง สูงสุดอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ ทั้งหมดนี้คือราคาขึ้นอยู่กับสภาพรถเลขไมล์เนาะก็มาเลือกเอาหรือว่าให้น้องแอนเลือกรถให้ก็ได้นะคะ ของเราที่เห็นจอดอยู่นี้นะรถเนี่ยสภาพมันยังไม่ได้ล้างนะพี่ๆนะ มันยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย ยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานทั้งสิ้นนะคะ ให้พี่ๆเห็นตามสภาพการใช้งานจริงก่อนเนี่ยพวกนี้คือเราให้เห็นตามจริงเลยนะคะ พวกนี้เราจะมีใบเคลมให้สามารถเก็บงานตามใบเคลมให้ได้นะคะสำหรับภายนอกเนาะที่อยู่ในเงื่อนไขของใบเคลมนะคะ ก็คือเคลมให้ได้หมดเลยนะคะ ที่มีรอยตามนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะ ตรงนี้เนี่ยมีให้เลือกส่วนอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เพราะตรงนี้คือของเราจะเป็นบริษัท RDD Car Center นะคะ ภายใต้ของบริษัท Arcade Capital นะคะ ก็คือจะเป็นรถหมดสัญญาเช่าที่เห็นนี้คือไมล์แท้ประวัติศูนย์ทุกคันนะ หมดกังวลได้เลยนะคะ ก็คือซื้อไปใช้เนี่ยก็คือประวัติชัดเจน รู้ที่มาที่ไปชัดเจน เล่มชัดเจน เอกสารชัดเจนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไมล์แท้ด้วยนะคะ ดูแลเต็มระบบเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบะตอนเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่า ปีนี้นะคะ เดือนมกราคมเปิดปีมาเนี่ย มีรถอะไรน่าสนใจมีรถอะไรเข้าใหม่บ้างนะอ่ะกระบะไปแล้วแล้วเราก็มีรถเก๋งด้วยทางด้านนู้นนะพี่ๆนะ เป็น Toyota Vios นะ <coughs> ที่นี่นะคะ ซื้อสดไม่มีแวตจัดไฟแนนซ์ได้นะ แล้วก็มีรถให้เลือกทุกประเภท หลากหลายมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็น Toyota Vios เนาะเป็นรถปี 21 นะคะ เป็นรถปี 21 เป็นตัวมิดนะคะ ใครอยากได้รถเก๋งไปใช้งานหรือซื้อเข้ากิจการนะคะ หรือว่าเอาไปทำกำไรต่อก็ติดต่อมาได้นะพี่นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวกระบะ 4 ประตู เกียร์ออโต้นะคะ ทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะ พร้อมแครี่บอยแบบนี้สีขาวสีบรอนซ์ก็เลือกเอานะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโกดังรถหมดสัญญาเช่านะคะ ที่นี่คือ อยู่สาขาบางนานะคะ อยู่ติดกับไบเทคบางนานะคะ แล้วเราก็จะมีที่สาขาเทพารักษ์ด้วยนะคะ ที่เห็นเนี่ยคือส่วนเดียวเดี๋ยวส่วนหนึ่งเดี๋ยวพาดูไปเรื่อยๆนะคะพาดูไปเรื่อยๆสำหรับสาขาบางนาก่อนนะคะ อีกที่หนึ่งคือสาขาเทพารักษ์นะคะ ขึ้นอยู่กับว่ารถมันจอดอยู่ที่ไหนเท่านั้นเองนะคะพี่ๆนะอ่ะที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นกระบะแคบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว แคปเกียร์ออโต้ปี 20 นะคะ สีขาวพร้อมแครี่บอยแบบนี้เนี่ย เดินดูเนี่ย รถมันจะแบบจอดเนี่ยยังไม่ได้ล้างเห็นไหมตามสภาพเลยนะคะ ตามสภาพเลย ก็จะมี
300,000 กลางถึง 300,000 ปลาย
ใช่ ตัวนี้จะเป็นราคาอยู่ที่ 300,000 กลางๆนะคะ เป็นมีราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 300,000 กลางเนาะแล้วก็เกรด A จะเป็น 300,000 ปลาย รู้สึกว่าจะเป็น 399,000 มั้งคือราคาดีมากๆเลย ราคาคือแบบเปิดปีมานี่ทำโปรโมชั่นแบบเร้าใจมากเลยนะคะพี่นะ แล้วก็ที่สำคัญคือซื้อสดไม่มีแวตราคาไหนราคานั้น ราคานี้ได้เลยนะคะ ถูกใจนะคะ จองเพียง 5,000 บาทนะคะ จองเข้าบริษัทมีสิทธิ์ 15 วันนะคะพี่ๆนะ ถ้า เลย 15 วันแล้วก็คือหลุดนะ ก็คือต้อง
สี่ประตูออโต้40 ถึง 45
4ประตูออโต้ก็ราคาจะอยู่ที่ 400,000 ต้นๆ รู้สึกว่าจะมีตัว 300,000 ปลายๆด้วยมั้ง ที่เห็นอยู่ราคาเนาะ คือราคาดีมากๆเลยสำหรับปีนี้นะคะ 300,000 ปลายๆไปถึง 400,000 ต้นๆนะ ได้ 4 ประตูได้เกียร์ออโต้ไปแล้วก็รถปี 20 นะ รถปี 20 รถอายุแค่ 5 ปีเองนะคะ แล้วก็ไมล์อะไรเนี่ย คือไมล์แท้ทั้งหมดอะแล้วเขาไม่ได้ดูแลแค่ตัวเช็คระยะตามรอบเนาะยางเยิงอะไรเขาก็เปลี่ยนตามรอบนะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่า ยางปีอะไรอ่ะลองดูคันนี้แล้วกัน นี่สุ่มเลยนะคะ อันนี้ยางปี 23 นะ รถปี 20 ยางปี 23 ก็คือเปลี่ยนตามรอบตามระยะนะคะ ตามอายุการใช้งานของตัวรถ แล้วก็เนี่ยรอยเบียดรอยอะไรแบบเนี้ยเราเก็บงานให้นะคะพี่ๆนะ เราเก็บงานให้มีใบเคลมให้นะคะ ก็จะมีค่าเซตตามใบเคลมก็แล้วแต่คันนะคะอ่ะแล้วก็จะมีนี่รถตู้หน้ายาวนะ อันนี้คือหลงแถวมานะ จริงๆมีเป็นร้อยคันเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ แล้วก็ไฮเอทที่ตามหานะคะ ใครๆก็ตามหามีเข้ามาไม่เยอะ ใครสนใจก็คือต้องรีบและต้องไวเท่านั้นที่นี่คือ ใครไวใครได้นะคะ ที่เห็นนี้เป็นปี 19 นะ เป็นรถ จากหน่วยงานนะคะ ก็คือไม่มีเบาะนะ ถ้าเป็นตัวไฮเอทคือใครมีลูกค้าติดต่อมาเยอะมากๆเลยนะคะ อยากได้ตัวรถตู้หน้าสั้นไฮเอทแบบนี้นะคะ อยากได้ไปทำรถบ้าน ตอบโจทย์เลยพี่ไม่ต้องไปถอดเบาะแล้ว เพราะว่าถ้าตัวหน้ายาวพี่ก็ต้องไปถอดเบาะอีกเนาะแต่ว่า รถน้อยแต่ความต้องการสูง ใครอยากได้ก็คือต้องไวเท่านั้นนะคะนะอ่ะกระบะแคปเกียร์ธรรมดาก็มีนะคะสำหรับปีที่แล้วที่ใครรอที่ใครตามหานะสำหรับปลายปีที่แล้วมันมีมาแต่เกียร์ออโต้เนาะเกียร์ธรรมดาเข้ามาแล้วนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เป็นรถปี 21 นะ ปี 21 ไมล์ก็แล้วแต่คันนะคะพี่ๆไมล์คือถ้าสมมุติว่าเราอยากได้รถสักคันหนึ่งเนี่ยเอาสมเหตุสมผลแบบตามการใช้งานเลยนะ ต้องอยู่ประมาณปีละไม่เกิน 30,000เนาะรถอายุ 5 ปีอะถ้าไมล์อยู่ประมาณแสนกลางๆ 150,000 160,000 170,000เนี้ยซื้อได้นะ น้อยไปก็ใช่ว่าจะดี เยอะไปก็ใช่ว่าจะดี แต่ของเราคือไมล์แท้นะพี่นะ ซื้อได้อ่ะ cab four มีมา
เกียร์อะไรอ่ะ
กี่คันอ่ะเดี๋ยวไปดูดิ เกียร์ธรรมดา กระบะแคป ขับ4เกียร์ธรรมดาสีขาวมีหลุดเข้ามา1คันน่าจะเดี๋ยวมีเข้ามาอีกนะฮอตมากๆนะคะตัวนี้คือ ไม่ค่อยมีเข้ามาแล้วก็เป็นที่ต้องการลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากใครสนใจก็ติดต่อหาน้องแอร์ได้นะคะแล้วก็ต้องไวด้วยนะขับ4รู้สึกว่าจะมี4ประตูด้วยมั้งล็อตนี้นะมี4ประตูเข้ามาด้วยเดี๋ยวพาไปดูนะคะอ่ะตอนเดียวอีซู แบบ กระบะโล้นๆนะคะก็มีนะใครอยากได้ก็ติดต่อมานะคะ นะ สำหรับใครที่ต้องการอ่ะ รถอันนี้ เกียร์ธรรมดาใช่ไหมปี18ปี18ก็ราคาน่าจะอยู่ประมาณ2ไหม2ปลาย ราคาจับต้องได้น่าสนใจแล้วก็ เป็นรถที่ในเลนราคาที่ลูกค้าตามหามากกับกระบะแคปเกียร์ธรรมดานะคะในราคาที่แบบ 200,000 ปลายๆเนี่ยคือคุ้มค่ามากๆที่ได้รถไปใช้งานนะคะแล้วก็ มีเห็นแค่คันเดียวนะเห็นแค่คันเดียว จะบอกว่าต้องไว้เท่านั้นนะคะส่วนใหญ่ที่นี่นะลูกค้าก็จะมาดูเนี่ยรถเพิ่งเข้ามานะ ยังทยอยเข้ามาไม่หมดนะคะสำหรับปีนี้นะยังทยอยเข้ามาอีกนะเนี่ยแล้วก็พวกเนี้ยที่เห็นเขายกก้านบางคันยกก้านปัดน้ำฝนไว้บางคันไม่ได้ยกเนี่ยคือ คันที่ยกก้านปัดน้ำฝนเนี่ยคือเดี๋ยวรอตรวจสภาพรอตรวจสภาพรอเปิดราคานะคะพี่ๆนะอ่ะเนี่ยคือรถจะเต็มลานอยู่แล้วนะสำหรับปีนี้นะคือแบบแทบจะไม่มีที่จอดแล้วอะคือแบบว่าแน่นมากๆเลยนะแต่ที่เห็นรถเยอะๆแบบเนี้ยคือถ้าช้าก็หมดนะบางล็อตนะพี่ๆนะบางรุ่นที่ลูกค้าตามหามากๆนะคือราคาเปิดมาไม่ถึง5นาทีหมดจองหมดนะอ่ะที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแคปเกียร์ธรรมดานะคะปี21นะทั้งหมดเลยแล้วก็นี่มีโครงส้มเข้ามาด้วยนะคะกระบะแคปโครงส้มที่ทุกคนตามหานะแต่ล็อตนี้จะเข้ามาเป็นปี22นะคะจะปีใหม่ขึ้นมาไอตัวนี้คือสำหรับสายช่างสายอะไรเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยเราก็จะมีเหล็กแบบนี้ไปให้นะคะถ้าพี่ๆต้องการไปขนของเนี่ยขนบันไดขนอะไรยาวๆเนี่ยพี่ๆใช้งานได้เลยแล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีกล่องแบบนี้เป็นกล่องเก็บอุปกรณ์นะคะสายงานช่างสายอะไรหรือว่าพี่ๆที่แบบว่าขนของทำมาค้าขายนะก็ตอบโจทย์เหมือนกันสามารถเก็บของในกล่องได้อีกนะคะนะอันนี้ก็เป็นตัวฮิตเหมือนกันนะล็อตนี้มีเป็นปี22เข้ามาใครรออยู่ก็เดี๋ยวเตรียมรอเลยรอเปิดราคานะพี่นะนี่ ทั้งแถบเนี่ย บอกเลย ไม่ถึงครึ่งเดือนอะหมด นะน่าจะเหลือแบบครึ่งนึงอะหายไปแบบเกินครึ่งนะคะพี่ๆนะก็ใครสนใจนะคะที่อยากได้รถมือสองไปใช้งานนะของเรานะเป็นรถ หมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานนะคะไมล์แท้สำคัญเลยคือไมล์แท้นะคะแล้วก็เข้าศูนย์ทุกรอบการใช้งานนะคะประวัติชัดเจนทุกคันนะคะแล้วก็ราคาต่ำกว่าตลาดเป็นราคาต้นทางก่อนผ่านคนกลางคือไม่ว่าจะเต็นท์หรือลานประมูลก็มารับที่เราไปเนี่ยแหละถ้าพี่ๆเจอน้องแอ้แล้วเนี่ยคือพี่ได้ราคาต้นทางเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าใครที่จะซื้อสดนะคะไม่มีแวตราคาไหนราคานั้นราคานี้คือครบจบแล้วนะคะจบแล้วที่ราคาตามที่แจ้งเลยเป็นราคาตามบริษัทกำหนดก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแค่ค่าโอนนะคะที่เป็นค่าโอน 2,700 บาทแล้วก็ค่า accept ตามใบเคลมนะคะก็แล้วแต่คันก็จะเป็นหลักพันเนาะไม่ถึงไม่เกิน 8,000 ประมาณ 1,000 ถึง 8,000 บาทนะคะก็จะมีเท่านี้เองจริงๆนะคะแล้วก็สำหรับที่ใครที่สนใจจะจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทางด้านนู้นบ้างดีกว่านะคะทางด้านนู้น เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นครับโอ้ย โหอะไรเนี่ยเดินตากล้องก็ไม่บอกอันนี้เอาติดไหม ไม่ทันได้มองเอาวีออส วีออสมีเอาติดด้วยนะแล้วก็มีแคมรี่ก็มีนะคะแต่ว่าเอาติดยังเข้ามาไม่เยอะสำหรับล็อตนี้แต่ส่วนใหญ่รถเก๋งจะเข้าไปอยู่โกดังเทพารักษ์เดี๋ยวคลิปหน้าน้องแอ้พาทัวร์โกดังเทพารักษ์กันนะอ่ะตรงนี้กระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงพร้อมแครี่บอยนะมีเข้ามาให้เลือกค่อนข้างหลายคันอยู่แล้วก็แอบเห็นมีขับ4อยู่ประมาณคัน2คันนะใครที่อยากได้
อันนี้ปี19อันนี้20 ลองเทียบเลย
อ่ะ ใครที่อยากได้ขับ4ก็ต้องรีบหน่อยอ่ะอันนี้ล็อตนี้แบบนี้นะคะจะเป็นปี20จะเป็นหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปี19เนาะ นี่จะเป็นปี19ยกสูงเหมือนกันเกียร์ออโต้เหมือนกันนี่เดี๋ยวรอพี่ๆเขาตรวจสภาพนะคะแล้วก็อันนี้ใครอยากได้ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยก็เป็นปี22แบบนี้มีเป็นสีขาว4ประตูเกียร์ออโต้เป็นตัวเตี้ยนะคะก็คือเลือกเอาของเราจะไม่มีปีลึกนะพี่นะรถมันจะหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆปีใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเริ่มต้นก็อยู่ที่ปี19เนาะช่วงนี้ก็จะเป็น19 20 21นะคะเพราะว่ารถที่หมดสัญญาเช่าเนี่ยก็อยู่ประมาณ5ปีนะคะ5ปีอะรถตู้คอมพิวเตอร์ รถตู้คอมพิวเตอร์นะคะ ขออภัยนะคะ อาจจะแบบมีเสียงอู้อี้บ้างนะคะ ยังไม่หายป่วยเลยนะพี่นะ รถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนี่100กว่าคัน นะใครที่รออยู่นะคะล็อตนี้เอาให้ทันทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะมีให้เลือกเพียบๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ของเรานะคะจะทำเบาะให้แล้วนะคะพี่นะเป็นเบาะ3แถวเป็นเบาะ VP 3แถวแต่ไม่ได้แต่ง VP นะคะถ้าพี่ต้องการแต่ง VP ก็เอาไปทำเสริมเพิ่มเติมเอาเองได้นะคะอ่ะเดินวนไปทางด้านนู้นกันนะคะ นี่เนี่ยทั้งแถบทั้งล็อตเนี่ย อ่ะมีหน้าสั้นหลงมาคันนึงนะ หน้าสั้นนี่ปีอะไรนะ
น่าจะ
19ไหม19ถ้าจำไม่ผิด19นะใครอยากได้หน้าสั้นเครื่อง 3.0 นะคะก็มีคันเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะแล้วก็ที่เหลือเป็น เกียร์เป็นหน้ายาวทั้งหมดนะคะเป็นหน้ายาวทั้งหมดมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาแล้วก็รถตู้ของเราเนี่ยไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นเท่านั้นนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะพี่อย่าซีเรียสเรื่องไมล์เนาะบางทีมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะรถไมล์น้อยบางทีก็ อาจจะจอดซ่อมนานก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะ ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้ดูแลก็ได้นะคะแต่ของเราเนี่ยคือเราบอกทุกอย่างนะคะบอกตรงไปตรงมาคือถ้าโดนก็บอกว่าโดนนะคะสวยก็บอกว่าสวยนะแล้วก็มีนี่มาเจตตี้ นะคะรถตู้มาเจตตี้ก็มีนะคะใครอยากได้รถตู้แบบ VIP เลยนะคะเป็นมาเจตตี้สีขาวแบบนี้มีเข้ามาอยู่ประมาณที่เห็นอยู่นี่4คัน4คันนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมด้วย
อยากได้มาเจตี้ควรซีเรียสเลขไมล์ไหมครับ
ไม่ควร นะเพราะว่ามาเจตตี้เนี่ยจะบอกว่าคือเป็นรถที่ใช้งานจริงๆนะคะพี่นะแล้วก็รถที่ไมล์เยอะเนี่ยของเราพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าเขาดูแล maintenance ตามรอบเนาะไอ้พวกเช็คระยะรอบใหญ่ๆรอบแบบ120,000 240,000อะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนเต็มระบบอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาเจตตี้ที่เคยเห็นเนี่ยไมล์สูงสุด500,000กว่านะก็มีคนซื้อนะก็มีคนซื้อนะเพราะว่าพี่ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์เครื่องยนต์มันใช้งานได้ปกติช่วงล่างระบบอะไรคือเรา maintenance มาหมดแล้วนะพี่นะคือ ใช้งานได้แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะคะ นะ แล้วก็ที่เราต้องระวังเลยนะคะแบบอยากได้ไมล์น้อยไมล์น้อยเนี่ยถ้าพี่ไปดูตามเต็นท์อะไรเงี้ยก็ต้องดูให้ดีนะว่ากอไมล์หรือเปล่าไมล์แท้หรือเปล่านะคะอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเราปิดที่ตรงนี้ก็ได้นะคะเป็นตัว4ประตู Isuzu D-Max นะคะ เกียร์ออโต้ปี 19 ไม่ค่อยมีให้เห็นนะไม่ค่อยมีเข้ามานะคะสำหรับ Isuzu D-Max 4 ประตูนะส่วนใหญ่จะเข้ามาเป็นตอนเดียวนะคะก็มีลูกค้าถามน้องแอ้เข้ามาอยู่นะคะมีเข้ามาอยู่ไม่กี่คันนะที่เห็นอยู่ตรงนี้มีประมาณ 3-4 คันเท่านั้นเองใครที่รออยู่อยากได้เป็น D-Max บ้างก็ติดต่อมานะคะ นะ
ติด
และนี่เอาติดนะคะ เอาติดมีเข้ามาทั้งตัว 1.8 ไฮบริดแล้วก็ตัว 1.6 เนี่ยอย่างที่บอกมียังเข้ามายังไม่เยอะ
อันนี้ 1.6G
นะ 1.6G อันนั้นก็ 1.6G มั้งแต่เห็นตัวไฮบริดอยู่ข้างหน้าอยู่ ก็จะมีทั้งตัว 1.6G แล้วก็ 1.8 ไฮบริดนะคะ ใครอยากได้แบบไหนไปใช้งานก็ติดต่อมาหาน้องแอร์นะคะ ที่เบอร์ 0625954979 นี่อ่ะเอาติดนะคะ เดินมาถึงแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะ กดแชร์ กดไลค์ให้น้องแอ RDD ค่ะด้วยนะคะ ของแอจะเป็นรถหมดสัญญาเช่า ไมล์แท้ประวัติศูนย์ ราคาต้นทางก่อนผ่านคนกลาง ราคาต่ำกว่าตลาดแน่นอน แล้วก็เอาไปใช้แบบสบายใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อใช้เอง ซื้อเข้ากิจการหรือว่าซื้อทำกำไรต่อนะคะ อยากได้รถแบบไหนติดต่อมาที่เบอร์ 0625954979 แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย